วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ดร.สิทธิศักดิ์ เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์ ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกวุฒิสภา และที่ปรึกษาประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานปิดการแข่งขันบาสเกตบอล สามคูณสาม อายุ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบหก รอบชิงชนะเลิศ โดยมีท่านสมหมายเอี่ยมสะอาด ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เป็นประธานดำเนินการจัดการแข่งขัน พร้อมด้วยคณะทำงานประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี คณะจัดการแข่งขัน นักกีฬาและผู้ปกครอง เข้าร่วมรอบแข่งขันกันอย่างคึกคัก ด้านดร.สิทธิศักดิ์เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์ ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกวุฒิสภา และที่ปรึกษาประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า
ครับผมนายสมหมายเอี่ยมสะอาดนะ ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ พร้อมด้วยคณะทำงานประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับทุกท่านมีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดแข่งขันบาสเกตบอล สามคูณสาม เชียร์รังสิต สองพันยี่สิบสอง ในวันนี้นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดการแข่งขันนั้นเราเน้นกันที่เด็กเล็กครับโดยเฉพาะระดับประถมมัธยมต้นต่างก็มาส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันกันอย่างคึกคัก
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอะคาเดมี่นะครับสโมสรที่มีการฝึกซ้อมก็นำเอาสมาชิกที่เป็นเด็กระดับอายุ สิบเอ็ด สิบสาม ขวบเข้าร่วมแข่งขันมากมาย
ครับ
ก็ต้องถือว่ากิจกรรมในวันแม่แห่งชาติประจำปีนี้การแข่งขันบาสเกตบอลได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากสโมสรอะคาเดมี่จากบรรดาผู้ปกครอง
ครับ
และทีมต่างๆส่งเข้าร่วมการแข่งขันอย่างมากมายครับการจัดการแข่งขันนั้นมีจำนวนสามวัน คือวันที่ สิบสอง ปีที่เปิด และว่าวันที่ สิบสาม สิบสี่ และวันนี้ก็คือวันปิดการแข่งขัน นะครับ รอบชิงชนะเลิศ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ จากบรรดาผู้ปกครอง ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คณะทำงานประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ในสมัยเอี่ยมสะอาดทุกท่านเลยนะครับ ที่มาร่วมเป็นเกียรติและมอบรางวัลในครั้งนี้